โกรธ
You've located a bomb.
โอเค
Make your way to its location and defuse it.
โอ้ย
เออรันเอารันเอาเอาเว
ฮะ ชิบหายละปวดท้องฮะ ปวดท้อง
ไปขี้ก่อนไหมเวลานาน
เขาเขาจะไม่เตะผมบอกใช่ไหม
เตะมันมันเตะอัตโนมัติด้วย มันไม่นี่
ก็อยู่นี่อยู่นี่คุณเองไปไหนอะ ไม่ไม่โอ้โห นี่เต็มหัว
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปขี้กัน กูเลย กูเลย
One op four remaining.
ผมด้วยไอ้เหี้ย
แพนด้าบอมแพนด้าบอม เราคายโย
แพนด้าบอมแพนด้าบอมแพนด้าบอม
เราคายโยเราคายโย เรียบร้อยเรียบร้อย
Op four neutralized. Mission successful.
เฮ้ยกูอยู่ไหนอะกูอยู่ไหนอะ
อี
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยหน้ามันขาวมัน
ไอ้เหี้ยพอ
ไอ้เชี่ยโป๊ก
พอหันปุ๊บไอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย
ที่หมีแพน ไอ้เชี่ยแม่งคอสเพลย์หมีแพนด้าไอ้สัส
อ่ามีมีกล้องมีกล้องมีกล้อง
Drone has located a bomb.
พับมึงลองกล้องสปอร์ตนะมึง
เอ้ยมีมีมีโดนมีโดนมีโดนมอนอ่ามอนตี้อยู่ตรงเนี้ย
มีกล้องมีกล้อง
ระวังนะระวังระวัง
โอเคมีมีโดนแอชโดนแอชอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเชี่ยมุมนี้แม่งโคตรได้เว้ยมุมกล้องกดมึงดูดิ
เออได้ได้จริงมึงมึงเห็นโดนแอชปะ
Five seconds to go.
ปะ
ไงวะเพื่อน
ไม่เห็นเหรอโดนแอช
You've located a bomb.
มันแตกไปแล้ว ไม่ใช่เหรอ
Make your way to its location and defuse it.
สปอนพีคสปอนพีค
เอ้าก็กู กูก็กูคือแอดนี่หว่ากูลืมไปกูไม่ค่อยเล่นนาน ว่าแต่แอดแต่ก่อนแม่งเมนกูจัดเลยโดยเฉพาะไอ้ปืนไอ้เนี่ยที่
เฮ้ยไม่โดน โดน
สวยเพื่อนอืม ยอด
ไม่มีแคสมีแคสมีแคสด้วยเพื่อน เฮ้ยกูกูยิงกูยิงโล่มันให้อ่ะแล้วมายิงมันหน่อยดิยิงโล่มันให้ได้นะ
มันกูเห็นอะไรบางอย่าง
ยิงโล่แคสให้ได้นะจัดการมาดิ
เหรอ
เออกูยิงโล่โล่มันแบบปัดได้อ่ะ
ได้เลย แต่กูเห็นเห็นแบบเห็นอะไรบางอย่าง
เฮ้ยมามายิงมาดิมายิงมาดิ
ตรงไหนเพื่อนมาร์ค
กูยิง เนี่ยเนี่ยแคสมันอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวกูยิงโล่มันให้เว้ยแล้วพอกูยิง
แต่มันมีตัวอยู่อยู่อควาไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่หมายถึงแบบว่ามายืนกับกูอ่ะมามายืนกับกูยืนคู่กูแล้วยิงอ่ะ มันจะยิงมันได้เว้ย
ปั๊บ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  ลงไปได้
เฮ้ยหมวยพัดมึงเกือบโดนยิงไอ้เหี้ย มันไม่ฝ่ายเฉย
มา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 
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมยิงมันนะ รอรอ
เชี่ยมันหลบอ่ะ
รอนโผล่รอนโผล่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูไปกับมึงกูยืนคู่มึง
ตามโผล่กูกูยิงแล้วโล่มันใจนี่เลย
มาละ กูมาละ ดีครับพอพอไปไปไป
โอเคโอเคพร้อมนะหนึ่งสองยิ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 ง เอาอีกนะ
น็อกน็อกเฮ้ยสมมติ เฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกนะ
เอ้า
โอ้โห
Defuser was disabled.
พูดเสร็จแล้วนี่
เอ้าเพื่อนเราไม่ยัดด้วยนะ
เฮ้ยมันโดดเข้ามาแล้วมันโดดเข้าซ้ายมาแล้ว เดี๋ยวตายแล้ว
Been spotted.
อ้า
มองไม่เห็นมันได้ไงวะ
กูเห็นแต่เงาอ่ะแต่เงามันมาจากด้านหลังไม่ใช่เหรอวะ งงเลย เห็นแต่เงา
โอ้โห
เงา
แม่กูรู้แล้วว่ามันมาแต่ว่า ยิงไม่ทันมา เฮ้ย
เชี่ยกว่าเหี้ยอะไร
One op four remaining.
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงเห็นที่กูพิมพ์ไหมเนี่ย เชี่ยกูว่าตายแน่เลยวะ
ลุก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 โอ้ย
เฮ้ยชนะว่ะแลกกัน
เอาชนะเฉย
เฮ้ยเห็นเชือกปะเห็นเชือกปะ <laughs> เห็นเชือกกูปะ
เห็นเห็น
แต่กูเล่น snipe เหมือนเดิมอะตัวไหนมี snipe บ้างวะ
ไอ้นี่ไงวิจิว
โอ้โหอย่างนั้นเลยอ่ะลูกซอง
มันคือลูกโดดอะเพื่อนมันคือลูกซองกระสุนเดี่ยวอะ
ทำไมต้องเรียกว่าลูกโดดวะ
เพราะลูกโดดมันคือกระสุนเดี่ยวไงเพื่อนมันเป็นลูกที่แบบ
ไม่แล้วเรียกว่าลูกเดี่ยวไม่ได้อะ
ปกติลูกซอง
ทำไมต้องต้องต้องลูกโดด อาพัด
นั่นดิ กูก็สงสัยเหมือนกันนะ
Protect the bomb.
เชื่อไม่ได้แล้วกู search เน็ตแป๊บนึงนะเพื่อน
คือทำไมต้องลูกโดด
ทำไม ต้อง
ตั้งชื่อแล้วตั้งชื่อลูกเดี่ยวไม่ได้เหรอ
ลูก โดด
ไม่เข้าใจอ่ะ
ทำไมทำไมถึงเรียกพริกว่าลูกโดดครับ <laughs> นั่นดิ อ๋อเนี่ยมันให้เหตุผลว่า พ่อเลยเรียกการกินพริกทีละเม็ดว่าลูกเดี่ยว ว่าจะเรียกการกินพริกเม็ดว่ากระอ่ากระโดดร้องจ๊าก
Ten seconds remaining. Bomb location compromised.
ก็จะดูจะยาวไปหลังจากนั้นก็เลยนิยมสื่อสารกันมาตามหน้าแสนนานก็เลยเรียกว่าลูกเดี่ยวไอ้ลูกโดด
Plan accordingly. Seconds. Op four
เออแล้วทำไมไม่เรียกลูกเดี่ยว
bomb. Ready for hostile action.
ทำไมไม่เรียก ลูกเดี่ยว
จะเหมือนลูกเลี้ยงเดี่ยว
ทำไมบางคนเรียกลูกตัวเองว่าน้องครับมันมีแต่แค่เนี้ยเพื่อน ทำไมเขาบอกไม่เรียกว่าพ่อ กูเจอเจอแค่นั้นจริงเหรอเนี่ย Google แม่งไม่ใช่ แหล่งเรียนรู้แล้วอีกต่อไป
ไม่เข้าไซด์มาแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ มันอยู่ใน site อ่ะมันนอนอยู่ใน site อ่ะ
One op four remaining.
ใน site อ่ะเพื่อนโลมาก ชอปสติ๊กมันเบรกกูอะ
Friendly is victorious.
นั่งทำอะไรไม่รู้
เนี่ย
เขาเข้ามามันมีตัวหนึ่งเข้ามาตั้งนานแล้วแม่งปล่อย นั่งนิ่ง
มัน มันอาจจะคิดว่านั่นคือเพื่อนมันแล้วคิดว่ามึงเป็นศัตรู
โคตรมึน อ๋อแบบนี้นี่เองแบบนี้นี่เอง แล้วซองเลซองเล
อ่า อันนี้ไม่เข้าใจว่าแบบ
ตายหนึ่ง อุ้ยอุ้ย โอ้โห พกยิงหัวไวจัด โอ้โหมันเข้ามาแล้วอ่ะเข้าไซส์มาแล้ว เพื่อนๆ แกมันเอาพกเข้าไซส์มา ไม่ฉี่เลย
Op four
เขาไม่เห็นกูได้ไงวะ
disable their defuser.
แก๊ส
เอาแก๊สเหรอไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มันแก๊ส
One friendly remaining.
แต่ที่สำคัญเลยแก๊สแม่งเข้าไวมากเข้าไวพร้อมกับปืนพกอ่ะ ยิงเพื่อน
คือมันเกินไป
ตายยิงหัวกู
เอาเหี้ยเกินไป
ไม่ได้เล่นเลย
คนนั้นแย่
แม่ง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มัน มันเปิดแล้วปะเนี่ยมันเปิดแล้วปะเนี่ย
Mission failure.
ไอ้นี่มัน แหว่งแหว่งนะ
ย่อ เซ่
หืม ถ้าผมตายก็โทษพี่พันธ์นะ โอเค
เฮ้ยมันติดอีก
บอดี้
แล้วสองลัก
คาปิเต่าคาปิเต่าคาปิเต่าโล แต่รับไม่ไหว
โอ้ยหัวกูจะแตกตอนไหน
กล้องเจอหรือไม่ ได้แล้ว <coughs> แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ
ไก่ทอดหาดใหญ่
ว่าการเป็นคนรัก เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เห็นเขา
มาร์คมาร์คมาร์ค
มัน มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้ตรงนี้ละ
กดแซดกดแซดกดแซดเออ
ไม่ไม่ไม่มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้มันมันอยู่ในมันอยู่ในจุดที่มาไม่ได้มันมันอยู่ข้างบน
อ่า
ข้างบนไม้นะอยู่ชั้นสองชั้นสองอ่ะ
อ่าโอเค โอเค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 
หน้าประตูหน้าประตู แต่ก่อนแต่ไรเข้าใจ ว่าการเป็นคนรักคือเรียนรู้กันและกัน
ไม่ไหว
ไม่ แต่ถ้าใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง ไอ้เฮียโดเกบีก็คงต้องจากกัน เหมือนดังเรื่องเธอกับฉัน
เฮ้ยมันซ้ำศพกูไอ้ดอกบีโกรธไหมไม่โกรธ
อ้าว
ทีนี้มันทำอะไรอ่ะ
มันซ้ำศพกูไอ้โดกิเบียเพื่อน
มาละ
มันอยู่มันอยู่ข้างหน้าระเบียงฮุก้าเพื่อนไหนเพื่อน
อือหือ
นึงอ่ะกูตรงไหนหน้าตรงไหนหน้า
ตรงตรงนั้นไม่ต้องกลัวเพื่อนมีแน่นอน
โอ้โห
ชื่นใจว่ะ
เดี๋ยวกูดูให้ดูดูให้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 นี่นี่มันยืนตรงนี้เพื่อนมึงตอบได้ว่ามึงตอบได้ว่าแบบฟรีเลยเพื่อนมึงมาต่อยได้ปะเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนไปตรง
ชื่นใจ
Fifteen seconds left.
มาต่างไง เอ้ยมันห้อยมันห้อยมันห้อยห้อยหน้าต่างหน้าต่างเพื่อนหน้าต่างหน้าต่างสนุกสนุกด็อกสนุกสนุกสนุกรูมสนุกรูมสวย เพื่อน
Four remaining.
นั่นแหละนี่จะพิมพ์เลย
อ้าว
Time limit expired.
พี จี well play อ้าวเฮีย
วู้แปด semicolon P <laughs>
<laughs> โอ้ยมืด
พัดเป็นไรอะพัด
มืดกูเจอไอ้มืดยิงตาย
เฮ้ยพูดงั้นนะ
เฮ้ย
Must recover the defuser.
<laughs>
อู้
กีฬา
อุ้ยเฮียรีเฟกไอ้ไอ้ตัวตรงขวาเพื่อนฮอลเวย์แคทวอล์กสวยเพื่อนอีกตัวหนึ่งแคทวอล์กเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวลงไปสวยเพื่อนอือหือไซเปอร์จังหวะนี้คิสโคปสวยเพื่อน
อ้าว
ตึงจะตึงมือตึงจัดตึงจึ๊จึ้ง
เออ reload reloading reloading อันนี้หมอบู้เลย
ขึ้นเลยวะเนี่ย
ตึงมือตึงจัดตึง
อันนี้หมอบู้เลย
เดี๋ยวกูดูให้กูดูให้กูดูให้เพื่อนกูดูให้เอาไปห้องสมุกเอาไปห้องสมุกเอาไปห้องสมุก
จริง
โอ้ยไม่โดนไอ้พัดไม่โดนไอ้พัดไม่โดน
เพื่อนเอากล้องขยับไปอีกจะไหมดูกล้องสนุก
ได้เลยเพื่อนได้เลยเพื่อน
เหมือนกูเป็นคนพิการเนี่ยมึงเข็นอะไรเงี้ยกัน
One op four remaining.
เฮ้ยกล้องติดพัดกล้องติด
ทางดีเข้าไปโอเคโอเคโอเคตรงนี้เอาเลยดูให้ดูให้ดูให้มึงแค่ดูขวาดูขวาไว้ดูขวาขวาไว้
ดูหัวดูหัวไว้
สวยเพื่อน
Op four eliminated.
โอ้ย
Friendly mission successful.
ทีมเวิร์กว่ะเพื่อน กูอะคือโดนมีชีวิต
ว้าวโย
ไอ้เหี้ยโดนมีชีวิตว่ะเพื่อน
ไม่โดนหรอ โทรแป๊บนึงโทรแป๊บนึง
เข้าไปได้ไหมเออเข้าไปแล้วไหลไปเลยไหลไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหนวะ โอ้โหมี Thunderbird โทรนะโทรนะโทรนะ
โทษเลยโทษเลย
Defuser is online and active.
เรียกขวางหลัง
Op four last stop standing.
โอ้ยโอ้ย
สวย เหี้ยมาดิ
Op four eliminated. Friendly mission successful.
เพื่อทีม ต้มมัม <laughs> โย่ เอฟเฟก
เฮ้ย
Deploying shield.
มาดีมาวัดกันนี้สไนสไนใครจะโหดกัน
Deploying welcome mat.
ดีวัดกันนี้สไนใครจะโหดกันนะ เดี๋ยวมันโผล่แน่นอนเดี๋ยวมันโผล่แน่นอน้
โอ เกือบตาย
เดี๋ยวมันโผล่แน่นอนจังหวะเนี้ย อยู่ประมาณสองวิมันโผล่ หนึ่ง ไม่โดน ไม่ไม่โดนไอ้พัด
ตายหนึ่ง
ไม่โดนพัด
โดนเฉยเลย what the fuck
อะไรวะ ชุบได้ปะครับ
ลูกบอลไดดอก
อ่าน
อ้าโดนเล่น
ตรงไหนเพื่อน
ในในไซส์ในไซส์ ตรงนั้นแหละใช่เรียบร้อยสวย ในไซส์ตายแล้วในไซส์ตายแล้ว แฟดเข้าไซส์แฟดเข้าไซส์ เออนี่นี่นี่พัดพัดเอ่ออควาเรียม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 
เดินเดินเดินทางเดินยัง
ไม่ไม่ไม่มันมันมันอยู่ในอควาเรียมเดินมาได้เดินอ้อมมาได้
โอเคโอเค
แฟดแฟดมันเข้ามันเข้าไซด์แล้วมันเข้าไซด์แล้วเข้าสนุกแล้วอควาเรียมเข้าสนุกแล้วมีตัวเดียว ทางเดินไม่มีพัดเข้าอควาเรียมไปแล้วเข้าสนุกไปแล้ว ข้างหน้าเจอเลยพัด เฮ้ยมีมีคนอยู่บันได บันไดบันไดอยู่บันไดหนึ่ง บันไดขาวหนึ่ง บันไดบันไดบันไดไม่ไม่ใช่บันไดนี่หว่ามันอยู่ตรงนี้ มันโหดสลิงเข้ามามันโหดสลิงเข้ามามันมันโหดมาแล้วมันวางมันแพนเดบอมแพนเดบอม มันแพนเดบอมนี่แพนเดบอม
One op four remaining.
นี่มันอยู่นี่แพนเดบอม ฟอมเดอะแบนแพนเดบอม เอาไปแล้วเอาไปแล้ว เอาไปฮูก้าหากู้แล้ว เอาไป รีโฟแล้ว
Down to fifteen seconds.
พัดเอาไปยิงนี่ เอาไปยิงหน่อย
Time expires in ten seconds. Friendly is victorious. Hostiles eliminated.
เฮ้ย นายทำเกินไปนะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไอ้อย่างเงี้ยน้ำตากล้องมาดีตากล้องมาดี
นายทำเกินไปนะ เอ้า เอาเพื่อนตายอ่ะ มันเปิดแล้วเปิดเลนฟอร์สเปิดเลนฟอร์ส
Yes, grabbed us a drone direct.
นี่เอาไปกินอันนี้กลางของจริง
โดนโดนโดน เอา
ตรงไหนวะเพื่อน
ตรงหน้าต่างนะครับ
หน้าต่างกล้า เฮ้ย มันตบแหบมาแล้วมันตบแหบไปได้ไงมัน <coughs> โอ้ไม่ใครดู <laughs> ตบแหบไปแล้วเพื่อน <coughs> สองตัว <coughs> ทูอินไซด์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  ทูอินไซด์ทูอินไซด์ทูอินไซด์
เฮ้ยโดดข้ามไม่ได้อะ
มันมันสองตัวใน site เพื่อนสองตัวใน site มีไอไอโซเฟียตัว
แล้วมันไม่แพนอ่ะ
แล้วก็เป็นตัว นั่นดิ
Down to fifteen seconds. Mission critical. Bomb defuser activated.
กินได้ กินได้
อุ้ยตาย
ไอ้พาร์ทมึงหลอกกู
Destroyed.
ไอ้พาร์ทมึงหลอกกู
มึงยังไม่โดนไอ้สัตว์ มึงยังไม่โดน
Op four, last stop standing.
โอ้โก้โก้
ฉันรักคุณ
มาแล้วมาแล้วไอ้
ฉันรักคุณ
บอกว่าจะหลบมาจะ
Last operator standing.
ฉันรักคุณ ฉันรักคุณ
Bomb defused.
ไอ้พาร์ทมันไม่ล้ม
มึงยังไม่โดนไอ้เหี้ย
โดน
มึงไม่โดน
โดนดิวะ
แม่มึงไม่ยิงไม่โดนโซเฟียตะเกีย
โดนไม่โดนยังไงอะเพื่อน
ไม่โดน มึงยังไม่โดน ไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูลองเล่นดิ
ไม่โดนได้ไงอะ
ฉันรักเธอจริงๆนะจ๊ะ
เดี๋ยวกูลองเล่นดิ
แม่งกระสุนแม่งหมดเลยตอนแม่งเดินเข้ามากูยิงไม่โดน
ไอ้เชี่ยมึงไม่โดนได้ไง
<laughs>
มันโดน ไอ้
เอ้ยมันก็โดนไง ก็โดนใช่
มันต้องไม่โดน
ก็โดนไง
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้หน้าต่างเปิดตรงนี้เห็นไหม
<laughs>
หมายก็
ลงมาตกมาดิ มาดอกมา
อุ้ย ตรงนี้นี่ ไอ้เหี้ยดูเกบิ
ฮะ ตรงไหนตรงไหน
ปิงไม่ได้หรอ ปิงไม่ได้อ่ะ อ๋อไอ้ตรงไอ้เอาที่พี่พัดบอกว่าในกันดีๆอ่ะ
ตาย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 
ใช่ <clears throat> ป่ะ
แฮดแฮดแฮดห้องแฮด
ไอ้เหี้ยผมไม่รู้ห้องเลย เกบิแตก
โอ้อุ้ย
อืม
ตรงไหนตรงไหนอาซาเซโม
Fifteen seconds left. Ten seconds left. Five seconds left.
เออมัน safe ว่ะ
กูไม่มีโอกาสได้ใช้ลูกซองกูเลยไอ้เหี้ย
ก็มันโดน
โดนด่ากูมันไม่โดนเนี่ยกูเลยพยายามให้มันยิงให้โดนอยู่แต่มันไม่ไปให้กูยิงอ่ะ เหี้ย
It's okay.
ปืนไม่ดี
ผมไม่อยากกู